เพราะว่าเคล็ดลับเราก็บอกแล้วเนาะ อยากจะให้อานิสงส์ผลบุญเห็นผลไวๆต้องทำบุญให้ถูกทักขิไณยบุคคลนะคะ ตอบคำถามให้เรียบร้อยสำหรับใครที่ถามมาเยอะมากว่าทำบุญมาเยอะทำไมถึงไม่ปังใส่บาตรทุกวันทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นพี่น่ะสวดมนต์ตลอดเลย แต่ทำไมพี่ถึงไม่เฮงไม่ปังบ้างเห็นเพื่อนๆหรือเห็นลูกศิษย์ครูเยอะมีแต่ความเฮงความปังกันทั้งนั้นเลยนะคะ เพิ่งมาติดตามค่ะก็อยากได้คำตอบเร็วๆนะคะบอกให้แล้วนะ ถ้าวันนี้ทำบุญให้ถูกที่ทำบุญให้ถูกทักขิไณยบุคคลทำบุญถูกเนื้อนาบุญ บุญก็จะส่งผลอัศจรรย์ใจ รวดเร็วปาฏิหาริย์นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ทำบุญไม่ถูกที่ทำบุญไม่ถูกทางไม่ถูกเนื้อนาบุญก็เหมือนตักน้ำใส่ตะกร้าที่มัน เป็นรูมันรั่ว ตักเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม บุญก็ไม่สามารถส่งผลได้นะคะอานิสงส์มันไม่เหมือนกันนะคะอานิสงส์มันไม่เท่ากันนะคะ